สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านเมื่อย่างเข้าสู่เดือนตุลาคมโชควาสนาของราศีตุลย่อมมีความโดดเด่นมากขึ้นเมื่อดาวศุกร์โคจรมาเป็นลาภะที่จะส่งเสริมให้มีโชคลาภในการทำงานและการทำธุรกิจของท่านจะมีความสำเร็จเพราะนอกจากดาวศุกร์จะส่งผลดีกับการเงินแล้วช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีเสน่ห์มีผู้คนรักใคร่จะคิดทำสิ่งใดล้วนมีคนช่วยเหลือให้ท่านมีความสำเร็จอีกทั้งดาวอังคารก็ย้ายออกจากภพวินาศไปแล้วปัญหาต่างๆอุปสรรคทั้งหลายจะคลี่คลายไปในทางที่ดีและจะส่งผลดีให้กับการเงินของราศีตุลเป็นอย่างมากท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายมากขึ้นไปจนถึงท่านที่มีความรักที่เคยขุ่นเคืองกันบัดนี้จะคลี่คลายไปเป็นความหวานชื่นเข้ามาแทนที่ต่อเนื่องมาถึงไตรมาสที่3ของเดือนเมื่อดวงดาวแห่งโชคลาภได้ย้ายเข้าทับลัคนาอีกแสงสว่างย่อมส่องทางให้ดาวคู่มิตรแห่งโชคลาภโคจรมาพบกับความสำเร็จความช่วยเหลือจะมีเข้ามาปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนี่เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้รับข่าวดีทั้งข่าวดีทางการเงินข่าวดีของความรักจะมีทั้งลาภลอยเข้ามาอีกหนึ่งทางช่วงนี้ดวงดีก็เพราะราหูได้ย้ายออกจากความเป็นอริไปแล้วตั้งแต่นี้ไปหากท่านมีโครงการใหม่คิดบุกเบิกลงทุนอยากทำกิจการส่วนตัวหรือแม้แต่การย้ายจากที่เก่าไปทำมาหากินที่ใหม่ก็ขอให้ท่านมั่นใจว่าท่านจะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้ามันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วหากเราไม่เปลี่ยนเราจะย่ำอยู่กับที่ถ้าเรากล้าเปลี่ยนความสดใสฟ้าใหม่กำลังรอท่านอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงของท่านอาจมาพร้อมกับความไม่คุ้นเคยท่านต้องปรับตัวต้องสร้างความคุ้นเคยใหม่ชีวิตก็จะค่อยดีขึ้นเป็นลำดับและท่านจะต้องท่องจำอยู่ในใจเสมอว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนความมีมานะอดทนของท่านจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งและจะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่เป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จของท่านเมื่อเวลานั้นมาถึงการงานของท่านจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นตำแหน่งหน้าที่จะดีขึ้นชื่อเสียงของท่านจะมีคนนับถือกิจการค้าขายจะมีโชคลาภการเจรจาธุรกิจจะเกิดผลรวมไปถึงการเดินทางก็มีความสำเร็จรอท่านอยู่ก็เพราะการเงินของท่านได้ออกจากภพวินาศไปแล้วการเงินจะคล่องตัวขึ้นการเดินทางจะมีโชคทางการเงินมาเป็นรางวัลบางท่านอาจได้รับเงินปันผลหรือท่านจะได้รับมรดกจะมีทั้งเงินที่ท่านได้จากงานเสริมและหลายๆท่านจะได้เงินเข้ามาในรูปแบบของการเสี่ยงดวงเป็นลาภลอยที่ท่านพอใจมากในระดับหนึ่งอีกด้วยและหากท่านคิดจะเสี่ยงดวงท่านมีเลข2เลข1เลข6เลข3เลข9เป็นเลขนำโชค ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีตุลไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรระวัง หากท่านยังเป็นโสดก็ขอให้สงวนท่าทีไว้ก่อนนะครับ เพราะท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกเกี่ยวกับความรักอยู่ด้วย ใจเย็นรออีกนิด จะมีคนที่จริงจังและจริงใจมาให้ท่านเลือก ช้าๆจะได้พร้าเล่มงาม มาถึงบุตรหลานช่วงนี้เด็กเล็กจะป่วยไข้ เด็กใหญ่ที่อยู่ในวัยรุ่นก็ไม่ควรออกเที่ยวกลางคืนดึกๆดื่นๆ ส่วนความเจ็บป่วยของท่านเองก็มีแต่ไม่มากนัก แค่กินยานอนพักผ่อนอยู่บ้านก็หายได้สบายมาก ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม